ต้องใส่น้ำไหม หรือจะไม่ต้องใส่ ให้มันหลุด ฝนหลุดมาเลยเนี่ย
ไม่ต้อง
เอาละ เก็บที่นี่ เก็บถุงซะที่นี่ เก็บถุง อันนี้ต้นไม้ที่กำลังออกดอกเลย ปลูกวันเดียวออกดอกเลยนะ วันนี้วันที่ 28 กันยายน 2565 พระภิกษุวัดหนองหัวฟาน พระวิเชียร กตสาโร หลวงพ่อบูม จัตตมโร พระพัชรพงษ์ ฉันทสุโภ ก็ได้มาช่วยกันปลูกดอกไม้ประดับทางเข้าวิหาร หรือว่าศาลาพระ ศาลาพระพุทธ ศาลาพระพุทธ อันนี้ก็เป็นต้นดอกไม้ ติดออกดอกสีขาว ดอกสีส้ม ดอกสีแสด ดอกสีแดง แล้วก็จะเป็นดอกอะไร สีชมพูก็มี อนุโมทนาสาธุการร่วมกัน อันนี้ก็เป็นต้นเฟื่องฟ้า ดอกกำลังงาม อันนี้อนุโมทนาสาธุ อันนี้ดอกสีแดง แล้ววันนี้ก็มีต้นไม้ก็คือต้น อันนี้เขาเรียกว่าต้นกะหาด กะหาดหรือกะหาดนี่แหละนะ กะหาดเป็นต้นไม้ที่อยู่ในป่าดงพงไพร ซึ่งเป็นต้นไม้ที่หายาก สามารถที่จะเอาลูกมากินได้ อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกัน สาธุ สาธุ วันนี้ 28 กันยายน 2565 โครงการปลูกต้นไม้ดอกประดับ สังเกตดูความสวยงามเป็นมงคล อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกัน สาธุ สาธุ สาธุ